วันนี้เจอกันใน EP 10 นะครับรายวิชาทักษะการขยายอาชีพ รหัสวิชาอจ31002 ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย วันนี้ครูพานักศึกษาทุกคนไปเรียนรู้เกี่ยวกับ เรื่องยุทธศาสตร์ และแผนพัฒนาอาชีพเชิญรับชมได้เลยครับ
รู้และเข้าใจกองทุนสุขภาพ โดยงานกองทุนสุขภาพ เทศบาลนครขอนแก่น ตอน เขียนโครงการง่ายนิดเดียว ครับสำหรับองค์ประกอบสำคัญของการเขียนโครงการมีดังนี้ครับ 1. ชื่อเรื่อง 2. หลักการและเหตุผล 3. วัตถุประสงค์ 4. กลุ่มเป้าหมาย 5. วิธีดำเนินงาน 6. ระยะเวลาดำเนินการ 7. สถานที่ดำเนินการ 8. ผู้รับผิดชอบโครงการ 9. ผลที่คาดว่าจะได้รับ และ 10. งบประมาณครับ องค์ประกอบที่ 1 ชื่อโครงการ การเขียนชื่อโครงการต้องมีความชัดเจน เหมาะสม กระทัดรัด ใช้ภาษาที่ดี และสื่อความหมายได้อย่างชัดเจนครับ ยกตัวอย่างเช่น ชื่อโครงการ สุขภาพดีเพื่อพ่อ องค์ประกอบที่ 2 หลักการและเหตุผล การเขียนหลักการและเหตุผล เป็นการบรรยายถึงสิ่งที่เราต้องการที่จะทำ เหตุผลที่จะทำ หรือผลสัมฤทธิ์ที่ได้จากการทำ นิยมเขียนเป็น 3 วรรคครับ หลักการและเหตุผลจะแบ่งเป็น 3 วรรคนะครับ ซึ่งวรรคแรกจะเป็นวรรคที่นำเข้าสู่ประเด็น ระบุที่มาที่ไป ประวัติโดยย่อ ระบุสภาพปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน โดยระบุเป็นตัวเลขหรือระบุเป็นสถิติที่เกิดขึ้น รวมถึงแนวคิดที่มีต่อสภาพปัญหาโดยรวม วรรคที่ 2 จะเป็นการแก้ไขปัญหาที่เกริ่นไว้ในวรรคแรก ว่าจะมีวิธีการในการจัดการหรือแก้ปัญหาแบบใด ซึ่งอาจจะมีการค้นคว้าทางวิชาการสนับสนุนแนวทางในการแก้ปัญหาครับ วรรคที่ 3 วรรคที่ 3 เป็นส่วนสุดท้ายในหลักการและเหตุผล ในวรรคนี้นั้นจะเป็นข้อมูลการสรุป วิธีการทำ วิธีการดำเนินการจากวรรคที่ 2 เข้าสู่จุดมุ่งหมายของโครงการ และอาจกล่าวถึงผลที่เกิดขึ้น เพื่อแก้ไขปัญหาที่เกริ่นไว้ในวรรคที่ 1 ด้วยก็ได้ครับ เรามีเทคนิคง่ายๆของการเขียนคำขึ้นต้นในแต่ละวรรคมาฝากกันครับ เพื่อเพิ่มเติมถือเป็นแนวทางในการเขียนให้ได้ง่ายขึ้น วรรคที่ 1 มักจะขึ้นต้นด้วยคำว่า เนื่องจาก จาก ตามที่ หรือปัจจุบัน วรรคที่ 2 มักขึ้นต้นด้วยคำว่า เพื่อให้ จาก หรือด้วยเหตุนี้ และวรรคที่ 3 จะมักขึ้นต้นด้วยคำว่า ดังนั้น หรือโดย องค์ประกอบที่ 3 วัตถุประสงค์ วัตถุประสงค์ถือเป็นการระบุถึงเจตจำนงในการดำเนินงานของโครงการ เป็นข้อความที่แสดงถึงความต้องการที่จะกระทำสิ่งต่างๆ ภายในโครงการให้ปรากฏผลเป็นรูปธรรม หลักการของการเขียนวัตถุประสงค์ต้องมีความชัดเจนและไม่คลุมเครือครับ เรามีหลักการในการเขียนวัตถุประสงค์ง่ายๆมาฝากกันครับ วัตถุประสงค์จะขึ้นต้นด้วยคำว่าเพื่อ ตามด้วยกริยา ซึ่งมันจะเจอคำว่า พัฒนา ส่งเสริม แก้ไข หรือเสริมสร้าง เป็นต้น จะตามด้วยสิ่งที่ต้องการให้เกิดขึ้น และสุดท้ายคือกลุ่มเป้าหมาย ยกตัวอย่างเช่น เพื่อส่งเสริมสุขภาพที่ดีให้แก่สมาชิกในชุมชน กริยาคือส่งเสริม สิ่งที่ต้องการให้เกิดขึ้นคือสุขภาพที่ดี กลุ่มเป้าหมายคือสมาชิกในชุมชนครับ องค์ประกอบที่ 4 กลุ่มเป้าหมาย การระบุเป้าหมายมักจะระบุเป็นลักษณะและปริมาณ เพื่อให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ และความสามารถในการทำงานของผู้รับผิดชอบโครงการ โดยปกตินั้นกลุ่มเป้าหมายมักจะระบุเป็นเชิงปริมาณ คือจำนวนผู้เข้าร่วมโครงการ และในส่วนหนึ่งจะเป็นกลุ่มเป้าหมายเชิงคุณภาพ คือผลที่เกิดขึ้นกับผู้เข้าร่วมโครงการ ยกตัวอย่างเช่น สมาชิกในชุมชนจำนวน 20 คน มีสุขภาพที่ดีจากการออกกำลังกายตอนเย็น องค์ประกอบที่ 5 วิธีการดำเนินงาน วิธีการดำเนินงานหรือวิธีการดำเนินการ ถือเป็นการกำหนดกิจกรรมขึ้นเป็นขั้นตอนตามลำดับก่อนหลัง เพื่อใช้ปฏิบัติให้บรรลุวัตถุประสงค์ของโครงการ โดยวิธีการดำเนินการจะนำวัตถุประสงค์มาจำแนกเป็นกิจกรรมย่อยหลายๆกิจกรรม ตัวอย่างวิธีการเขียนแนวทางการดำเนินงาน ในตัวอย่างนี้จะแสดงให้เห็นถึงการวางลักษณะงานหรือกิจกรรมออกเป็น 5 ขั้นตอนตามลำดับก่อนหลัง ซึ่งกิจกรรมที่ 1 จะมีรายละเอียดของกิจกรรมและเดือนที่อยู่ในช่วงของการดำเนินงาน ไล่เรียงไปตามวัตถุประสงค์ของการเขียนโครงการที่กำหนดขึ้น องค์ประกอบที่ 6 ระยะเวลาในการดำเนินงาน การระบุระยะเวลาในการดำเนินงาน เป็นการระบุระยะเวลาตั้งแต่เริ่มต้นโครงการจนสิ้นสุดโครงการ ว่าใช้เวลาในการดำเนินโครงการเท่าใด โดยแสดงให้เห็นถึงจุดเริ่มต้น และจุดสิ้นสุดของโครงการ การระบุระยะเวลาในการดำเนินงาน มักจะระบุเป็นวัน เดือน และปี ที่เริ่มทำและสิ้นสุดโครงการครับ องค์ประกอบที่ 7 สถานที่ดำเนินการ หรือสถานที่ดำเนินงาน เป็นการระบุสถานที่ตั้งของโครงการ หรือระบุว่ากิจกรรมนั้นจะทำณสถานที่แห่งใด ระบุพื้นที่โดยระบุชุมชน หมู่บ้าน ตำบล อำเภอ หรือจังหวัด ว่าจะดำเนินการที่ไหน ยกตัวอย่างเช่น ชื่อโครงการ สุขภาพดีเพื่อพ่อ สถานที่ในการดำเนินงาน ลานกิจกรรมชุมชนสว่างจ้า ตำบลสว่างไสว อำเภอเจิดจ้า จังหวัดขอนแก่น องค์ประกอบที่ 8 ผู้รับผิดชอบโครงการ การระบุผู้รับผิดชอบโครงการ เป็นการระบุว่าใคร หรือหน่วยงานใด เป็นผู้รับผิดชอบโครงการ และมีขอบเขตความรับผิดชอบอย่างไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่น ชื่อโครงการ สุขภาพดีเพื่อพ่อ ผู้รับผิดชอบโครงการ นายชูธง เชิดชูธง ประธานชุมชนสว่างจ้า องค์ประกอบที่ 9 ผลที่คาดว่าจะได้รับ เป็นการระบุถึงผลที่คาดว่าจะได้รับจากการดำเนินโครงการ ยกตัวอย่างเช่น 1. สมาชิกในชุมชนสุขภาพดีขึ้น ไม่เจ็บป่วย 2. สมาชิกในชุมชนเกิดความรักใคร่กลมเกลียวมากขึ้น 3. สมาชิกในชุมชนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ องค์ประกอบที่ 10 งบประมาณ เป็นการระบุค่าใช้จ่ายที่ต้องใช้ในการดำเนินกิจกรรมในขั้นตอนต่างๆ โดยทั่วไปจะแจกแจงเป็นหมวดย่อยๆ สอดคล้องกับวิธีการดำเนินงาน จบแล้วครับ รวมๆแล้วดูไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคน สวัสดีครับ แนะนำเจ้าหน้าที่กองทุนสุขภาพ ไก่อูครับ มะเหมี่ยวค่ะ พี่นานจ้า แพนด้าค่ะ ติดต่องานกองทุน 083 671 5561 วิสัยทัศน์งานกองทุนสุขภาพ เชื่อมั่นประชาชนเป็นเจ้าของสุขภาพ รู้ทันปัญหา คิดเป็น ทำเป็น
เป็นอย่างไรบ้างครับ หวังว่าการเรียนรู้เรื่อง ยุทธศาสตร์ และแผนพัฒนาอาชีพครูหวังว่านักศึกษาทุกคนคงได้รับความรู้ความเข้าใจมากขึ้นนะครับ และนักศึกษาอย่าลืมทำแบบวัดความรู้หมายเลข 10 ของรายวิชาทักษะการขยายอาชีพ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายด้วยนะครับ ครูหวังว่านักศึกษาทุกคนคงได้รับความรู้ความเข้าใจมากขึ้นนะครับ สวัสดีครับ